การสอบเข้ามหาลัยบาทเดียวหนูก็รู้สึกว่าทำไมต้องจ่ายเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชื่อเล่นชื่อเอเชียเรียนอยู่ชั้นม หก ค่ะ เตรียมสอบเข้าระบบการศึกษาในระดับชั้นอุดมศึกษาในช่วงของ หกสี่ถึงหกห้า ที่จะถึงนี้ค่ะ ในอุดมคติหนูเลยก็คือว่าการศึกษาเป็นสวัสดิการที่ควรจะเข้าถึงทุกคนอย่างเท่าเทียม หากเป็นการแข่งขัน มันควรเป็นการแข่งขันที่ไม่มีเงินเข้ามาเป็นตัวแปรหรือปัจจัยเกี่ยวเนื่อง
หก หกศูนย์สองถูกต้องพร้อมเลยค่ะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะคะ
กระบวนการการเรียนรู้มันไม่ได้มีประสิทธิภาพเหมือนที่โรงเรียนนะคะ
เด็กที่สองครับ 宮下さん
ใช่
ที่เห็นนะครับนิดนึง
ห้องหนูเป็นห้องศิลป์ญี่ปุ่น เรากำลังจะสอบปลายภาควันสุดท้าย ต้องพร้อมค่ะ <laughs> พยายามจะรักษาเกรดให้มันคงที่ ตอนนี้หนูสี่เทอมที่
มายังครับดังนารุซัง
ถ้าได้เทอมนี้จะเป็นเทอมที่ห้า
ดังนารุซัง สี่สิบข้อยี่สิบคะแนนนะครับเวลาสี่สิบห้านาทีนะครับ
คาดหวังว่าจะไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกค่ะ เตรียมอ่านหนังสือสอบเข้าต่อค่ะ เพราะว่าหนูคิดว่าหนูอยากเข้าคณะนิติศาสตร์ของธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ ตอนสอบก็น่าจะใส่ไปอันดับเดียวค่ะ โดยปกติแล้วมันจะมีทั้งหมดสี่รอบใช่ไหมคะ แล้วก็รอบเขาจะฮิตกันสอบรอบที่สามก็คือมีเก้าอันดับด้วยกันนะคะ แต่ละอันดับก็จะเพิ่มค่าใช้จ่ายไปเรื่อยๆ โดยจะขั้นต่ำอันดับหนึ่งจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ของหนูจะประมาณเจ็ดร้อยสามสิบ มีค่าสอบวิชาเฉพาะสามร้อยบาท ค่าเลือกอันดับหนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะว่าเลือกที่เดียว แล้วก็มีค่าสอบ แกด แพด สองร้อยแปดสิบ มันก็จะมีพวกเพจแนะนำอะไรอย่างนี้เนาะ วิธีการเลือกอันดับ อันดับแรกก็คงจะแบบว่าอ่ะเอาที่เราอยากเข้าก่อน แล้วต่อๆมาก็จะตามด้วยความสนใจรอง แต่ว่าทุกวันนี้เพื่อนหนูหลายคนแบบยังค้นหาตัวเองไม่เจอใช่ไหมคะ ก็เอาคณะแรกแบบ โอเคเรียนไหว คณะต่อมาก็เออก็ไหวอยู่วะอะไรก็เลือกไว้หลายอันแบบว่าเผื่อไม่ติดอันแรกก็ได้อันต่อมา แต่ว่าสุดท้ายแล้วคนที่ทำแบบนี้ได้มันก็คือคนที่มีทุนอยู่ดี สำหรับหนูสองร้อยก็แพงแล้วค่ะ <laughs> สำหรับแบบว่าการสอบเข้ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าแบบ บาทเดียวหนูก็หนูก็ รู้สึกว่าทำไมต้องจ่ายเนาะอะไรอย่างเงี้ย หนูกับเพื่อนสองคนก็คิดเห็นเหมือนกันไปหาแนวร่วมทำแบบว่า เปิดสเปซใน Twitter มาพูดคุยกัน โอเคเราจะไปยื่นกรรมาธิการกันเรื่องนี้ ก็ต้องรอว่าผลจะเป็นยังไงอย่างน้อย ถ้ายกเลิกไม่ได้ก็ควรจะเยียวยา ถ้าได้แค่เยียวยาก็เรียกร้องต่อไปจนกว่าจะยกเลิก ทุกคนควรจะมีโอกาสในการเข้าถึงการศึกษา สิ่งที่เขากำลังให้เราอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่ความพร้อมในการเรียนรู้หรือปรับตัว มันเป็นความพร้อมที่มีเงินทุนเข้ามาเป็นปัจจัย เข้ามาเป็นตัวแปรเกี่ยวเนื่อง มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะ การศึกษามันไม่ควรจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองที่มีทุนเข้ามาเกี่ยวด้วย การศึกษามันไม่ใช่สินค้าค่ะ มันควรเป็นสวัสดิการในความในความเห็นของหนูนะ แบบ การศึกษามันควรเข้าถึงได้สำหรับทุกคนไม่ใช่แค่คนที่มีตังค์ ค่ะ